โอ้ เก่งจริง
ขอดูหน่อยเนาะ
เห็นยัง
น้องสวัสดี
ไปยืนเลย ไปยืน กงจะได้ถ่ายให้ เปิดให้ดู
ต้องถ่ายให้มอบให้ด้วยไหม
ไปโรงแรม
อ้าว ครับ
นี่
แล้วเดี๋ยวก็เอาถ่ายรูป นี่
เนี่ย ถ่าย
อ้าว ครับ
ขอแสดงความยินดีกับโต้งที่ได้รับปริญญา ประสบความสำเร็จ นี่ก็ถือว่าเป็นชีวิตขั้นหนึ่งของชีวิตแล้ว ในอนาคตยังมีต่อไปอีก การนี้ก็คือสำเร็จไปหนึ่งอย่าง ขอให้ประสบความสำเร็จและก็สมความปรารถนาที่ตั้งใจไว้นะ ทุกๆ อย่างที่มีความตั้งใจ และก็ปรารถนาอย่างใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะ ก็ยินดีด้วย
ครับ มัน
อะไรเนี่ย
ปีละ
อ้าว เสียงมาอยู่กันตรงนี้
อย่าเพิ่ง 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 ไก่ย่างถูกเผาเร็ว ไก่ย่างเร็ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
นี่จะเปิดไอ้เยี่ยมเสียง มองไอ้เยี่ยมเสียง
จ๊ะเอ๋ ไก่ย่างเร็ว ไก่ย่าง
เอามา เยี่ยมเสียงมา มาอีกลูก
อยากอยู่ตรงกลาง
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไก่ย่างเร็ว ไก่ย่างถูกเผาเร็ว ไก่ย่าง เอามา เอาเลย ไม่ได้
เหนื่อย โอ้ยกว่าจะนี่รับปริญญามากอยู่เปล่าไม่รู้แก่มากแล้วแหละหลังค่อมแน่เลยอีก20 กว่าปี
ไอ้ต้องแต่งอ่ะอยู่แน่ ถ้าลูกไอ้ต้องแต่งนี่ไม่รู้
กันให้พ่อแม่กัน
อ่า
เดี๋ยวไอ้สูงสูง
โอ้ ไอ้สง คอนะเว้ย หัวหนึ่งอะประมาณหัว
พอได้อยู่พอ
กินเฉยๆกินเฉยๆไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผาจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ยืนเฉยๆจ้าเอ๋อย่าหันจีจ้าเอ๋
โอ้ท่านี้มันเอาจริงนะเว้ยถ่ายจริง
มามามา จ้าเอ๋มายืนเฉยๆน้ำลายไหลเลยเว้ย จ้าเอ๋มายืนเฉยๆจ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ของจุฬาสวย
สวยว่าสวยกว่าของไอ้นั่นอีกสวยกว่าลาดกระบังอีกลาดกระบังสีแดงเจ็ดเลย
สวยดีนะสีแดง
แล้วฟิลไหนอ่ะ ศิลปกรรม อ๋อ ก็คล้ายๆ เป็น industrial design ยาว เมื่อวานว่าจะไปพัทยา ไม่ได้เจอ เย็นนี้
รูปนะโบอิง เดี๋ยวไปอะไรสะพานแขวนอ่ะ
ไปเบิร์นไปทำการบ้าน
ไปสะพานแขวนแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวที่
เข้าเสร็จแล้วก็กลับ
ไปกินที่ห้างนะ
ไปเสร็จแล้วไปกินข้าว
อ้าวเด็กๆก็อย่างเงี้ยธรรมดาโอ้โห โอ้โห
ใช้ก่อนเลยให้
โอ้โห
ถามไป
โอ้โห อืม
ไปโซน มากเลยเด็กผู้ชาย นะมีทั้งสามคนเล่นได้บ้าง ไปให้หน่อยหน่อยให้หน่อยว่าที่อะไรที่ห้างที่ถ่ายรูปสวยๆมีเยอะ
เป็นแสงสว่าง
สว่างอยู่
แต่สูงมากเลยอ่ะ
อ่า
ไม่กล้ายืนด้วย
<laughs> เอาละเปิดดูเลยเปิดเลย โอ้
ยินดีจับมือ ไม่ต้องให้จับอีกนาน
ไม่งั้นถ่ายไม่ทัน
สอง
อ้าวอ้าว
ขอกุญแจรถหน่อย
มานั่งแล้ว
เอาเก้าอี้ยืน ไม่ต้องแล้วอย่างนี้ก็ดีแล้ว
เอาอยู่ครับ
เออ เออต้องไม่ไปวางให้ดีๆก่อนจับให้ดีๆ เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเดี๋ยวค่อยถือ
นี่ขึ้นมาเสื้อ นั่งก่อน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 เออ
เออ
เองเลย
ไม่สวย
ต้องจับมา
ต้องนั่งทับ
ต้องนั่งทับเลย
โอ้มันสูงใหญ่จริงๆ
แจมา
ประมาณก็ใส่แล้วก็ไปแลก
เฮียได้กล้องแล้ว
ไอ้ที่มัน
ศิลปกรรมค่ะ เพราะโดยมากลูกก็จะสูงกว่าพ่อ
สูงกว่าพ่อหน่อยนึงแต่ไม่สูง สิบก็ จะ
พ่อเห็นเสียงบอกใครเอ่ย ใครเอ่ย ให้เฮียนั่ง เฮ้ย เฮ้ยเอียงไปเอียงมา เฮ้ย เฮ้ยกลัว กลัว
อ่า
เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวมันก็มา นี่ก็เอา
ร้านนี้ได้ก่อน ตรงข้ามเซ็นทรัลนะ
เอาไหมปอเปี๊ยะทอด ไปไหนจะคิดไปไหน
ดื่มให้หน่อยครับ
ฉลองปริญญา โอ๊ย โอ๊ย นี่ไงถึงแล้วลูก ก็ชนแม่ชนต่อให้แล้วไง
คุยกันได้
เป็นศิลปะมาก คล้ายๆมาลา
ไม่ไหวมัน เหมือนกาแฟมันก็ติดมัน
ลูกหมูหันไปจะถ่าย
เฮ้ยค่อยๆ ค่อยๆ
รูปร่างสูงใส่เตี้ยเตี้ย
อ่า
เออ
เนี่ยใส่ถ่ายเดี่ยวก็ได้เนี่ย
รูปร่างเตี้ยเตี้ยไป ก็ถ่าย
มอยแล้วก็เนี่ยถ่าย วิดีโอก็ถ่ายแล้วก็ตัดเสร็จก็
แล้วพ่อแม่ไปถ่าย นั่นด้วย
เนี่ยสวยด้วย เพราะว่ายัง เอาเรื่องไม่จ้าเลยนี่ถ่าย
อ๋อ
หนึ่ง สอง เก็บเสียงมองฟ้าดิ
เอาอีกเอาอีกกันเสีย
สลับสลับ
ไม่มีเสีย
กัน
สลับห่างอีกนิดนึงอย่าให้บังไอ้นก
เสียงหนึ่ง สอง
เก็บเสียงมองอาปา
แล้วถ่ายเต็มตัวละเต็มตัวละ
ครึ่งตัวพอถ่ายเต็มตัวไม่สวย
ใส่รองเท้า
อ๋ออุตส่าห์โชว์รองเท้า
จะได้สูงหน่อย
นี่ไงเราก็ถ่ายคู่แฮนได้
เออนั่นแหละเอาโน่นโน้น
เอาไปยืนไปยืนถ่าย
ถ่ายหลาย
ไปกดไปกด
อะไร
ไปประกาศของเราอ่ะ
อ้าวนี่บังตกปลา
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
บังตกทางนี้โบอิงบังตกตรงนี้ โอ้โหช่างกล้องอยู่เยอะแค่ไหน
ดูดิฝีมือใครดีที่สุด
ดูฝีมือแค่ไหน โอ้โหไปที่เจียบไม่ใช่เล่นนะเนี่ย มันจะหัวแกค้านะแต่หัวตรงนั้น อ้าวลองเจียบข้าวเลย
อ้าวถ่าย
อ้าวถึงแก้ไม่กานั่นแต่ว่าเดี๋ยว
ไหนดูดิ
สองคนสองคนกันเดี๋ยวก็
เฮ้ยต้องให้มันอยู่กลางๆหน่อย กลางหน่อย
โอ้ยต้องจัด
กล้องวิดีโอกล้อง
บังบังเดี๋ยวเข้ามาเนี่ย
กลับมาไม่เป็นไร
เข้าไปเข้าไปหมดไปเข้ามา
เดี๋ยวไอ้เจี๊ยบใส่
เอาบังกล้องก็บังกล้องวิดีโอ
ให้เป็นผู้ถ่าย
ให้ใส่รถถ่ายครับแล้วต้องออกมาหน่อยนะ
ถ่าย
ไอ้
แล้วก็อยู่ข้างหลัง
ตาม
อ้าวใครยังเดี๋ยวก็เดี๋ยวยังได้
เดี๋ยว
ถ่ายโมไง
ถ่ายโม
ถ่ายโมเข้ามาก่อน
เข้าไปเข้าไป
ยิงบางกล้อง
เดี๋ยวให้ส่วนกูเล่นแรงเสร็จแล้วให้ส่วนกู
ได้ได้ได้เดี๋ยวถ่ายแบบก็ได้
หน้า
เอามายืนดี
เฮ้ยหลบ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 ดารา
อะไร เดี๋ยวแจกลายเซ็นนะ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ๆมองกล้องมองกล้องหนึ่ง สอง อ่ะเป็นผู้ถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งฉากเองตั้งฉากเองเดี๋ยวคุณจะ
กล้องวางไว้
ไม่เป็นไร
ขึ้นตัวเองใช่เปล่า
ตัวเต็มตัว
ให้หมดนะ
เอาดิ
บางบางมาก
ไม่บาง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  เสียงมองกล้อง
หมอต้อยหมอไปได้เจ้าเจ้าเรียบร้อย
เดี๋ยวเอา
มาไม่ชัดอีกสิ
ใช่
แว่นก่อนเปล่า
อย่าไปชมข้างหลังนะเดี๋ยวลงลงไป
นี่เอาเต็มตัวก่อนนะ
เออ
มาเอาแนวตั้งเปล่า
มา โอเคนะหนึ่งสอง เดี๋ยวใหม่ใหม่ใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ สำรอง
ให้เจ้ากินใจก่อนนะเอาไป
หนึ่ง สอง
โอเค
เดี๋ยวจะขึ้นตัวขึ้นตัว
ยังไม่ขึ้นหัว
นี่เต็มตัวนี่เต็มตัว
โอ้ยคะโอ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมใส่แขน
เฮ้ยมานี่ก่อน
เข้ามาเร็วเร็ว
เอาละ
ไม่เอาแล้วเหรอ
ช่างมันเจอได้ ช่างมันเยอะ
มาทางนี้เราจะได้ balance หน่อย
หนักไปเอา
มันหนักทางนี้มาหนักทางนี้หน่อย มาหนักทางนี้
หน้าเจ็บไปหน้าเจ็บ
นี่ป่ะ
เสียงเตี้ยมาทางนี้ สองคนยัง สองคนกันยังตรงนี้ ได้ เสียงมองมองด้วยมาเราก่อนควร ก็ดี
โอเคนะหนึ่งสอง เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงมือสมัครเล่นเอาอีกทีนึงเสือเสีย
ถ่ายคู่ไป ลูกชายถ่ายคู่ไป
ได้เสียงหลบหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ
เอาเข้าไปคู่หนึ่งคู่หนึ่ง
ไม่ลบ
น้อย
น้องครับครับ
โอเคนะหนึ่งสอง
ไหนอะลูก
เอาหรือสองคนอ่ะ จับเทียบอ่ะ นี่สองคน
สองค่อยยิ้มสองค่อยยิ้ม
จริงเลยเว้ยโบอิง ไหนไหนมาโชว์ดูหน่อยดิโบอิง
เอาครึ่งตัวพอ
เราชอบที่ปวดปวดวะ
ไอ้ต้องย่อลงไปหน่อยดิ ไม่ปกติอยู่แล้วเฮ้ย ไป ใส่แขนไปแขนขนาดนั้นขนาด
นี่มันแปลกมากเลยอ่ะ
เมื่อหลายปีก่อนยังเป็นโสดอยู่นะ อีกไม่กี่ปีผ่าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โตกันอีก
เดี๋ยวรอเด็กๆก่อนนะ
เขาหนักอะสิ
อันนี้โชว์โค้งเลยว่า
เอ๊ะ
เฮ้ย ไอ้อะไรไม่รู้ ผมมาก่อน
ตั้งขาตั้งขาได้หรอ
ได้
เอาไปสองสาม
เนี่ยมันไม่ได้ ส่วนกลางมันมีแต่ซาลาเปาอย่างเดียว
มาย้ายกันมา ไอ้
จ้องกัน
ไม่สบายอยู่แล้ว
ใช้เซตเมนู เนี่ยมันกำลังหัวฉลามเพิ่งขึ้นเนี่ย เนี่ยหัวฉลามเดี๋ยวเป่านี่กำลังจะออก กินอยู่ที่ครัวโอ้เลย ซึ่งของแกมา กำลังกินหูฉลามอยู่ ไม่ได้มาอยู่ที่หอเลย
นี่ไม่ต้องใส่อย่างอื่น นี่เน้น
เอาใจมา
ไม่ใส่
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหม อย่างนั้นเดี๋ยวแม่เอาให้ดู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ
โอ้ถ่ายอย่างจริงจังเลยเว้ยเห็นยังเห็นยัง เฮ้ยไม่ต้องมาดูเป็นไงเห็นยัง เนี่ยเหมือนกันเลยเสื้อทั้งพี่ทั้งน้อง
อะไรเช่าให้ขับเหรอ เช่ารถตู้ไม่ขับล้อขึ้นมา
รถตู้รถของไอ้เกี้ยวอ่ะเกี้ยวอ่ะ
อ๋อ
รถเลยแบนอ่ะ
รถแบน
รอบ ช่างกล้องมันเพียบเลย เดินชมไปก่อนแล้วกัน
เดินชม
เดินชมไปก่อน
พอดี
ข้าวใส่มาเร็ว ไปต้องเลย
แน่คนมาเขา
เดินเข้ามุมเลย
ยายจะเป็นตรงนี้แหละ
มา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 
ไอ้นี่มันจ้าอะไร
ที่ไปเขาที่แบบให้แบบ สีน้ำไป
โอ้ยตอนนั้นที่นั่น 30,000 ได้ข่าวแถวเนี้ยถูกกระจาย ไม่ขาย
ตอนนั้นไม่รู้อ่ะ
โอ้ ขอซื้อ 10 ไร่พอแล้ว
ขาตั้งมีเปล่า
ไม่ได้เอามา
นี่ดีก็ตั้งกำแพง
ครับสวัสดี ไปเลยไม่รู้จัก
อ้าว ลูกสาวเหรอเนี่ย ฮะ
ไม่เห็นหน้าเลย ผมปิดหมด
พี่เขาก็ไปกินมา เพื่อนน้องปา
เอา ยำแสงเอาเร็วๆ
ใช่
เออ มันจะได้เป็นแถว
เอาหน่อย
เอาหน่อยแล้ว
สบาย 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 สบาย
เอามา
หนึ่ง สอง
เอาเร็ว
เอาเร็ว เด็กๆ ไป เร็ว เร็ว แสงเร็ว เร็ว มาจากกล้อง
ถอดรองเท้ามาเลยก็ได้
ถอดรองเท้าเลย ถอดรองเท้าเลย ไม่ร้อน
แดดกำลังสวย
เร็ว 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 เร็ว
กำลังสวยเนี่ย แดดกำลังดี
สบาย สบาย นี่ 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 นี่
เออ เนี่ย เนี่ย พอได้ทีถ่ายเลย
เร็ว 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 ป้า ป้าถ่ายอยู่
เร็ว เร็ว เดี๋ยวจะได้ไปบ้าน
เฮ้ย เก็บเสียงขึ้นไปสิ เก็บเสียงขึ้นไป เล่นกันอยู่ข้างล่าง ไปขึ้นไป
ไม่เป็นไร ได้ถ่ายเลย
เร็ว เร็ว เร็ว
หนึ่ง สอง
แจ๋ว แจ๋ว
เดี๋ยวละ มีแต่รูปเดียว เดินตัวก็เห็นขาสิ นี่เหรอ ไม่อยู่ท่านี้อะ
จะหมดแล้วก็ถ่าย
ไม่ต้องยิงข้างบนอะถูกแล้ว อย่ายิงข้างล่าง
เดินขึ้นไป
อ่ะเนี่ยเข้ามาดิ
ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน
หนึ่ง สอง